สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงปักรายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เหมือนเคยค่ะ เราก็จะมาทำคลิปฉบับสั้นๆ ดังนั้นสามารถรับชมรับฟังเป็นไกด์ไลน์ได้เลยนะคะ เป็นดวงแบบทั่วไปนะ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจง ใครที่เข้ามาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก การงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลย การงานชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง งานในเดือนเมษานะมีน อือฮึ Five of Swords Ten of Pentacles Eight of Cups Two of Cups Five of Cups อืม ห้าขึ้นหน้าขึ้นหลังประกบเนาะ จะบอกว่าจริงๆเดือนนี้ของคุณเนี่ย มันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะในเรื่องของงาน คุณจะเจอ ข่าวดีอ่ะ อืม คุณจะเจอข่าวดีเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเข้ามา มาจากแบบ มันมาจากการที่โปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนเคยจะได้ทำไว้แล้วมันหยุดชะงักไป แต่ว่าเดือนนี้มันมีการเอากลับมารีเมคเอากลับมาทำใหม่นะคะ แต่มันก็มีปัญหาอุปสรรคบางอย่างตรงที่ว่าเหมือนใจคุณอ่ะมันเคยผิดหวังมาแล้วอ่ะ แล้วก็ โปรเจกต์หรืองานตรงนี้มันเคยเจอปัญหามาแล้ว ดังนั้นคุณก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้รู้รู้สึกดีใจมากนะคะ สำหรับบางโปรเจกต์อย่างเช่นใครที่บอกว่า ค้าขายเนาะ ขาขายออนไลน์อยู่ แล้วปกติเคยเอาตัวนี้มาไลฟ์ขาย อยู่ดีๆ ตัวเนี้ยที่มันเคยแบบ เคยคิดว่าจะไลฟ์แล้วมันขายไม่ค่อยดี อยู่ดีๆเอากลับมาไลฟ์ขายแล้ว มันก็ขายได้ แต่มันก็ยังไม่ได้แบบเท่าที่ควรเหมือนที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าการงานเดือนนี้มันก็ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ มีข่าวดีเข้ามา The Hermit อือฮึ เกี่ยวกับการงาน The Devil ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาทั้งนั้นเลย The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของเขาเรียกว่า เป็น เป็นไพ่ของฤาษีเนาะ ที่มัน มันมีความ คิดบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มคิดอะไรหลายๆอย่าง คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวที่ผ่านมาความหลังมันเหมือนเป็นโปรเจกต์หรือเป็นงานในความหลังที่มันเคยเกิดขึ้น หรือว่ามันเคยที่จะเอามาทำ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการนะคะ มองว่า ตอนนี้โอกาสดีตรงที่งานตรงนั้นมันจะกลับมา อาจจะกลับมาในเดือนเมษายนแล้วมัน เกิดแบบยอดขายหรืออะไรขึ้นมาได้ ดังนั้นเป็นโอกาสดีเนาะ ถ้าจะพูดถึงก็เป็นโอกาสดีที่จะได้นำสินค้าหรืออะไรตัวนั้นมาลองขายดูอีกหนึ่งรอบนะคะในเดือนนี้ แล้วก็การงานของใครๆที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่า มันเป็นช่วงเนาะที่จะทำให้คุณคิดถึงอะไรงานที่คุณเคยผ่านมาโดยเฉพาะบางงานที่คุณรู้สึกว่ามัน มันดีมากๆในความรู้สึกคุณ หรือว่าช่วงแรกๆที่มันทำให้คุณนึกถึงว่า เอ้ย อยู่ดีเดือนนี้มันเหมือน การงานหลายอย่างมันดีเหมือนตอนนั้นที่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้คุณ ก็รู้สึกดีแบบนึงเนาะ แล้วก็อีกใจนึงก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แบบดีใจมากเกินไป แต่ก็มีให้นึกถึงความหลังเนาะ การงานมองว่าเดือนนี้ก็ถือว่าลองเอาสินค้าลองอะไรเก่าๆมา มาลองขาย โปรเจกต์เก่าๆมาลองเสนออีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับเรื่องของการงานเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเงิน ขออนุญาตนะคะ มันหล่น มันหล่นแล้วมันแบบแนบมาหลายใบ การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไง สลวนเหลือเกินนะคะ The Emperor ขึ้นมา อันนี้เราจะมาถามการเงินนะ The Magician Knight of Wands การเงินจะเป็นยังไงนะคะในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมีน Three of Pentacles จะบอกว่าการเงินเดือนนี้จริงๆอ่ะมันก็มีเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายในระดับที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ มี มีการเงินเข้ามาทำให้คุณสามารถหมุนเวียนอะไรต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็ใครที่คิดเกี่ยวกับวางแผนว่าเออจะเอาเงินไปใช้หรือว่าจะเอาไปซื้อของจะเอาไปทำโปรเจกต์อะไรก็ตามในเดือนนี้ มองว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้นะคะ บริหารจัดการได้แต่ว่า เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรื่องของการเงินคุณอาจจะแบบรู้สึกเสียดาย ไม่รู้ทำไมเดือนนี้เวลาที่คุณจะซื้อหรือจะจ่ายหรือจะทำอะไร คุณเหมือนต้องแบบ ต้องอดทนอ่ะ ต้องคิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันมันใช้แบบอะไรหลายๆอย่างในความรู้สึกคุณนะ ตรงที่ว่า เอ้ย จะจ่ายเงินทั้งทีแล้วทำไมต้องรู้สึก รู้สึกอยู่ดีๆงกขนาดนี้ในเดือนนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันในเดือนเมษายน ดังนั้นก็ถ้าคุณไม่รู้สึก ไม่อยากรู้สึกอะไรแบบนี้ให้แนะนำว่า ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นดีกว่า นะคะ โอเค เรื่องเงิน ไพ่ใบสุดท้ายถือว่าออกมาดีก็เลยแบบว่าคิดว่าเราจะไม่เปิดเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะไปดูความรักคนโสด ชาวลัคนาราศีมีน อันนี้ก็จะเป็น part คนความรักเนาะ เริ่มจากคนโสดค่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม อือหือ สิบดาบ สิบถ้วย ซึ่งก็อยู่คู่กัน ตามด้วย Ten of Swords Ten of Cups แล้วก็ อ่า Eight of Swords ใน เอ้ย King of Swords The Star โอ้โห คนโสดนะ มองว่าตอนนี้คุณอยู่ในภาวะอะไรบางอย่าง ความ ความเพ้อฝันหรืออะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณเคยเจอ มันเป็นสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องที่ไม่จริง ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณหรือเคยคุยเคยจีบหรือเคยมาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณมองว่ามันเป็นความสุขที่มัน ที่มันเป็นความสุขที่ไม่ใช่แบบความสุขในรักแท้อะ คุณมองว่าความสุขและรักแท้มันมีแต่ครอบครัวพ่อแม่คุณเท่านั้น ในความรู้สึกคุณตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคุณเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมาเกี่ยวกับความรัก เจอเรื่องที่ต้องผิดหวัง เจอเรื่องที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจดังนั้น มองว่าเดือนนี้เหมือนมันเป็นเดือนที่คุณยังไม่ได้อยากแบบอะไรกับใครมากมาย คนโสดนะ ชาวลัคนาราศีมีน อืม The The High Priestess ก็คือเป็นความแบบซับซ้อน อีกอย่างหนึ่งนะ ชาวมีนเนี่ยก็เป็นชาวธาตุน้ำที่มีความแปรปรวนด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเศร้าเสียใจหรืออะไรสักอย่างเขาก็จะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่ารู้สึกเสียใจหนักกว่าแบบลัคนาราศีอื่นๆ เพราะว่าเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมาก คนโสดในเดือนนี้นะ บอกเลยว่ายังไม่ได้สนใจอะไรใครมากพอ ยังรู้สึกว่าตัวเองบอบช้ำอยู่ ยังรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เข้ามา มันพอมันจะเข้ามาแล้วมันก็ทำให้นึกถึงเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นที่มันกระทบความรู้สึกแล้วก็จิตใจของคุณดังนั้นคุณก็เลยยังไม่ขอแบบเปิดรับใครนะ เมษายน มองว่าคุณน่าจะแบบอยากอยู่กับตัวเองมากกว่า อือฮึ คนที่มีคนคุยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน part ของคนที่มีคนคุยนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคนคุยชาวลัคนา ราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อือฮึ Nine of Cups คนที่มีคนคุย Strength Eight of Swords อันนี้สถานะของคนที่มีคนคุยนะคะ Seven of Wands Six of Pentacles เออจะบอกว่าคนที่มีคนคุยนะ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะ คือ คุณและคนคุยของคุณน่ะ มีใจให้กันแหละ แต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขายังแบบว่ามี อะไรบางอย่าง เนาะ ต้องบอกว่ามี ความแบบว่าอะไรบางอย่างความสนใจที่มันนอกเหนือจากตัวคุณน่ะ เหมือนสมมุติว่าเวลาที่เราคุยกับใคร ปกติแล้วเราจะนึกถึงแล้วก็โฟกัสที่เขาใช่ไหม แต่ว่าคราวเนี้ยมันมีจุดที่โฟกัสที่มันทำให้มีความรู้สึกว่า ความที่เขาสนใจอะมันยังไม่มากพอ อย่างเช่น อะ อย่างเช่นสมมุติ เราสนใจเขา เรารู้สึกเราชอบเขา นู่นนี่นั่น แล้วพอคุยกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีใจให้ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาน่ะน่าจะชอบเรา แต่การกระทำของเขาคือไม่ได้แบบ สนใจเรามากพอ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกตัวว่าเขาอะไม่ได้สนใจเรามากพอ อืม ดังนั้นบอกเลยว่าคนคุยอะมันอยู่ที่เป็นจุดที่แบบ เป็น เป็นจุดที่เริ่มแบบว่า เริ่มทำยังไงก็ได้ให้เขาเริ่มแบบหันมาสนใจเราบ้าง คือจะบอกว่าหน้าไพ่เนี่ยไม่แปล ไม่แปลตามกันเท่าไหร่เลยนะ ไพ่เนี้ยบ่งบอกเลยว่าเป็น ใครคนใดคนหนึ่งแบบเจ้าชู้ขี้อวด ไพ่ และไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่บอก The Strength ใช่ไหม เป็นไพ่ผู้หญิงเก่ง ฉลาด สยบเสือ ซึ่งบอกเลยว่าแปลพักสองไพ่เนี้ยไม่ได้เลย เพราะต่างคนต่างเก่งนะ ถ้าพูดถึงอะ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเหนือกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เหมือนคุณและคนคุยของคุณเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหรือคุยกันจนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่แบบเอออะ อ่อนข้อให้กันเพื่อที่จะให้การคุยหรือความสัมพันธ์มันได้เดินหน้าต่อ มองว่าเดือนนี้มันยังเป็นความสัมพันธ์แบบโมโนโทนอยู่นะ มันเป็นช่วงของการปรับตัว เป็นจังหวะที่แบบอาจจะมีการแบบได้มีการพูดคุยมากยิ่งขึ้น ถามว่าเปลี่ยนสถานะไหมยัง แต่คิดว่าใกล้แล้ว ถ้าเราสองคนมีการ พูดคุยกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีอยู่ใน ในส่วนของหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่มีสถานะคนคุยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสถานะ คนมีคู่กันบ้าง ชาวลัคนาราศีมีนในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนมีคู่นะคะ อืม Eight of Wands โอ้โห Nine of Pentacles ไพ่ดีดีเนาะ The Magician ไพ่แห่งเวทมนต์ The High Priestess และ Knight of Swords อือหือ บอกเลยว่ามันเป็นจังหวะของคุณและคนรักที่มีการเติบโตกันมากยิ่งขึ้นเนาะ คือ มีการเติบโตในที่นี้จะบอกเลยว่าหน้าไพ่อะเขาก็บ่งบอกนะว่าเหมือน มันมีอะไรบางอย่างนะคะที่คุณและคนรักของคุณมีการต่อสู้มีการฝ่าฟันมีการปรับความเข้าใจกันให้ทุกอย่างมันสามารถเดินต่อไปได้ มองดูแล้วอุปสรรคที่เจอมันมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรที่ใหญ่หรือหนักหนาสาหัสเพราะ แปดไม้นี่เป็นเป็นไพ่ของการเติบโตนะ แถมเก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกเลยว่าถ้าพูดถึงก็เป็นไพ่บุคคลโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะที่ รวยอืมมีเงินอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมองว่ามันเป็น จุดของการที่คุณและคู่รักอะอยู่ในจุดที่เข้าใจกันแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันเพื่อที่นึกถึงเรื่องราวของอนาคตของกันและกันนะคะมองว่าหน้าไพ่โอเคนะอืมเหมือนฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันเป็นเดือนของการฝ่าฟันอะเป็นเดือนของการที่แบบว่าเออต่อสู้ร่วมกันเพื่อคำว่าอนาคตไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ ถ้าเป็นห่วงนะก็อาจจะไม่มีเวลาให้กันก็ได้ โอเคนะคะดังนั้นเนี่ยหน้าไพ่ไม่มีปัญหาก็เลยไม่อยากเปิดอะไรต่อเนาะ สำหรับใครค่ะที่ไม่อยากพลาดนะคะคลิปฉบับสั้นๆดวงปักรายเดือนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ